ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ยังไม่เหมือนกันเลยแล้วคุณจะเอาอะไร นะนี่แหละครับเขาเรียกว่าคนไม่มีสมอง นะฟังข่าวไม่ตั้งสติ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องตรวจสอบหลักฐานด้วยไม่ใช่เอาแค่คำพูดใช่คือวันนี้เราฟังข่าวก็คือข่าวก่อนแล้วก็ว่ากันไปตามนั้นแต่มันต้องมาแยกอีกว่าเป็นผู้เสียหายจริงไหมไอ้ห้าพันกว่าคนเนี่ยเป็นผู้เสียหายจริงไหม นะเป็นผู้เสียหายจริงไหม นะและไอ้ยอดทั้งหมดนะครับที่บอกมาตอนนี้ที่รวบรวมอ่ะมันจริงไหม มันต้องแยกครับ เขาแค่ถามเฉยๆไปดูดิครับว่าเขาใช่ใช่แน่หรือเปล่าเขาแค่ถามเฉยๆอ่ะ เขามาบอกว่าผมมั่ว เขามาบอกว่าผมไม่ได้ดูข่าวอ่ะ เขาว่าผมบอกไม่ไม่พูดตรงกับข่าวอ่ะ ถูกต้องหรือเปล่า เออถ้าเขาถามเฉยๆผมไม่ได้ว่าอะไรครับ แต่เขามาหาว่าผมไม่ได้ดูข่าวไล่ให้ผมไปดูข่าวอย่างเงี้ย นะมาบอกว่าผมมั่วอย่างเงี้ย ผมพูดไม่ตรงอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ผมเองวันวันหนึ่งผมนั่งอยู่กับหน้าจอข่าวเนี่ย ใช่ค่ะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลที่ชัดเจนค่ะ นะครับมันต้องมีการตรวจสอบข้อมูลและแม้กระทั่งที่บอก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 วันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยจะเป็นซ่องโจรมั่งเป็นอั้งยี่มั่งเป็นอะไรมั่งผมบอกเออ อันนั้นก็คือข่าวที่นักข่าวแล้วก็เอามาโพสต์กันเอามาโพสต์เป็นแบบหัวข้อข่าวอะนะครับโอ้ยตอนนี้จะเป็นซ่องโจรโอ้ยจับนู่นตอนนั้นอะไรครับเห็นนักข่าวออกมาออกโอ้โหตอนนี้นะครับอ่านักการเมืองซวยแล้วนะครับนักร้องซวยแล้วทนายซวยแล้วนะครับเจอคลิปเสียงเป็นร้อย นะครับผ่านไปหนึ่งวันเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งโทรศัพท์ของบอสพอไม่มีคลิปเสียงเลยสักคลิปหนึ่งคาดว่าอาจจะอยู่กับโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งที่อยู่กับคนขับรถไอ้คนขับรถนั้นสักชื่อเอกอีก นะครับตอนนี้ตอนนี้พอได้มานะตอนนี้พอได้มาคืออะไรครับได้มาเขาบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่นะนักข่าวก็มาตีโอ้โหนักร้องเดือดร้อนแน่ทนายเดือดร้อนแน่คนนู้นเดือดร้อนแน่คนนี้เดือดร้อนแน่ คำถามคือไอ้โทรศัพท์เครื่องเนี้ยที่อยู่กับ อะไรอะกับคนขับรถอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ อาจจะไม่มีอะไรก็ได้เลยก็ได้อาจจะไม่มีข้อมูลอะไรก็ได้ ก็ไม่แน่ถูกต้องไหมแต่ข่าวที่ออกมาคือนักข่าวอะนะครับมันก็เต้าข่าวไปไอ้นี่ไปไอ้นู่นไป นะครับแค่นั้นเอง นะมันเป็นการเต้าข่าวของนักข่าวไป นะครับมันเป็นเรื่องปกติถูกต้องไหมแล้วตอนนี้ก็เห็นมี มีบางช่องสื่อบางช่องเนี่ยอ่าที่สื่อบางช่องรู้สึกเป็นอะไรนะ อ่า ที่ออกมาบอกว่าอะไรนะมีมีทนายเข้าไปเกี่ยวข้องมีบอสปอ่าปอนะครับมีทนายแบรนด์เนมมีอะไรก็ไม่รู้โยงกันไปมั่วแล้วตอนนี้นะครับนะครับมีบอสใหญ่บอสปอนะครับแล้วก็มีนี่แล้วก็เอาคนเอาคนที่มาให้สัมภาษณ์คือใครครับคนที่สัมภาษณ์บอกว่าเป็นหลังบ้านของบริษัทดิไอคอนนะครับอยู่กับบริษัทดิไอคอนเล่าเป็นฉากฉากฉากว่าบอสอะไรนะทนายแบรนด์เนมนะครับทนายต่อเต่านะครับทนายตั้มก็เดือดร้อนไปเลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้ยืนยันนะครับอันนี้คือเขาข่าวข่าวที่ออกมานะครับว่าเป็นทนายต่อเต่าเป็นบอสทนายต่อเต่ากับบอสอะไรนะบอสปอรู้จักกันสนิทสนมกันไอ้นี่กันหาว่ามีการที่ช่วยกันเนี่ยออกมาทำงานเป็นทีมคนนู้นทำหน้าที่นั้นคนนั้นโอ้โหออกมาแบบสารพัดสารเพไปกันยุ่งใหญ่ไปหมดนะ นะครับอันนี้คือข่าว อันนี้คือข่าว แต่ถ้าเราไม่ตั้งสติของข่าว เราก็จะหลง อ่าพี่เงินดิจิตอลจะสรุปได้ทุกคนไหมพี่ไม่น่าจะได้ทุกคนนะครับคุณชายคนเขียนข่าวไปตามอารมณ์ของนักข่าวคนติดตามกระแสใช่ รอความถูกต้องค่ะคือวันนี้เราเสพข่าวเราวิเคราะห์ข่าวตามข้อมูลข่าวไปเรื่อยๆแต่อย่าเพิ่งไปสรุปว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเหมือนกับยอดตอนนี้นะครับที่ยอดที่เขาออกมาเนี่ยคือยอดทั่วประเทศ ล่าสุดนี้มีการเลยออกไปถึงขนาดอะไรนะ อ่าเขาเรียกอะไรสิบประเทศ นะทั้งประเทศทางเอเชียทั้งประเทศทางยุโรปโอ้ก็มีการเสียหายเกิดขึ้นมีอะไรกันเกิดขึ้นอะไรขนาดนั้นเนี่ยใครจะผิดหรือไม่ผิดนะครับไปนั่งโต๊ะพี่หนุ่มกรรชัยได้เลยครับ นะ เสพข่าวเยอะไปก็ไม่ดี <laughs> ใครจะผิดหรือไม่ผิดไปนั่งโต๊ะพี่หนุ่มกรรชัยได้เลยครับเขาไม่ให้นั่งง่ายๆหรอกครับ เขาไม่ให้นั่งง่ายๆหรอกครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมบอกเลยครับว่ามันเป็นการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นะครับการอะไรกันเฉยๆอ่าข้อสรุปละมันยังไม่มีนะครับแล้ววันนี้ก็ไอ้นี่กันไปนะไปถึงอั้งยี่นะไปถึงซ่องโจรแล้ว นะครับ ผมก็ยังงงเลยไปไปไปถึงซ่องโจรไปถึงอั้งยี่ได้ยังไงเนี่ย อะ ไปเลยไปนู่นแล้วอ่ะ เรื่องเล็กๆทำเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยตีฟูกันแบบมหาศาลเลยครับ อ่านะ ก็ว่ากันไปครับนะอันอันนั้นคือคือคือข่าวเราเสพข่าวเราก็ต้องเสพข่าวแบบมีสตินะครับ ถูกต้องค่ะเอามาพัวพันกันไปหมด <laughs> โอ้ย ล่าสุดนะครับผมบอกเลยครับไอเนี่ยผมบอกเลยคือเรื่องตลกแล้วไม่สมควรจะเอามาพูดเลยลากไปถึงนู่นน่ะบอกว่าอะไรนะ บอสเทวดาเนี่ย ใหญ่ฟาอะไรครับตอนนั้นก็คือทุกคนเนี่ยพุ่งเป้าไปเอาง่ายๆเลยคิดว่าเป็นเป็นเป็นคนที่เป็นเทวดาบอกไม่รู้ไม่รู้ล่าสุดนี้มาบอกว่าไงป่ะเป็นผู้หญิง ใหญ่ฝ่าไม่รู้ไม่รู้อีก นู่นโยงเข้าไปนู่นเลย นะมีนแซมเขาคงไม่คิดจะทำขนาดนั้นมั้ง คือมันไม่ได้มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าสำหรับผมนะผมบอกไม่มีหรอกเทวดา ไม่มีหรอกเทวดา นะเสียงนั้นนะมันจบแค่นั้นแหละมันเป็นเสียงแค่แบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสียงแค่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเสียงแค่คนนะครับอ่าคิดจะรีดไถ แค่นั้นเอง เสียงแค่คนจะรีดไถนะครับแล้วอ้างคนนั้นคนนี้คำถามคือคุณจะไปรีดไถใครสักคนหนึ่งคุณไม่อ้างคนใหญ่คนโตว่าช่วยเหลือได้คุณจะไปรีดไถเขาได้ไหมล่ะ ถูกปะคุณก็ต้องอ้างคนนั้นอ้างคนนี้อ้างคนนู้นแล้วถามเถอะครับไอ้พวกที่ไปรีดไถเขาที่ไปทำแบบผิดกฎหมายหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่ไปดูเลยครับ อ้างหมด อ้างรู้จักคนนั้นอ้างรู้จักคนนี้อ้างรู้จักกับในวังรู้อ้างสับสารพัดที่จะอ้างอ่ะ ก็เพราะมีหน่วยงานราชการมีส่วนได้เสียอยู่นะครับ แต่ก็จ่ายไปเป็นหมื่นล้านค่ะเป็นไปไม่ได้ครับ คุณพี่ออนช่วยบอกผมหน่อยสิครับเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเป็นหมื่นล้านครับช่วยบอกกับผมหน่อยสิครับ ช่วยบอกกับผมหน่อยครับเขาเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเป็นหมื่นล้าน แล้วถ้าเขาจ่ายเป็นหมื่นล้านจริง ทำไมแค่ใบอนุญาตขายตรงใบเดียว ถึงเอามาไม่ได้